อ้าวสวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกสี่นะครับมาเบิ่งงัว อยู่คอกนะครับเลี้ยงไว้โอ้ช่วงนี้แล้ง หญ้ากระปลูกก็บ่ทันนะครับก็จะงัวกระจอยหน่อย นะครับ ตัวนี้ผสมไปได้ อ่าหนึ่งรอบแล้วครับ รอบที่สองกำลังสิเข้า ตัวนี้ก็ได้หนึ่งรอบครับ ตัวนี้ใส่ เอ่อ ซูเปอร์เอ็กไว้ครับ ซูเปอร์เอ็ก ตัวนี้เป็น เป็นวัวท้องไม่แน่ใจว่าพอได้กัน ตัวนี้ก็ ท้องพ่อบ้านเนาะครับ กำหนดสิวันที่สิบสี่นี่ครับสิออก สิคลอด ตัวนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ตัวนี้ก็ ข้างในคอกข้างในคอก ส่วนตัวนี้ยังบ่ผสมครับเป็นว่า ยังบ่ทันผสม ครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวผู้ นะครับ อายุปีหนึ่งแล้วล่ะ ส่วนตัว ข้างในนั่นก็จะเป็น งัวน้อยสองตัวนะครับ พ่อก็เป็นบ้านๆนะครับเดี๋ยวกล้องอาจจะม่วงหน่อย มันมีเคสมาบังหน้ากล้อง นะครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบกัน ท้องอยู่สี่ห้าตัวครับสิคลอดเร็วๆนี่ก็มีสามสี่ตัว เรื่อง นะครับ นะครับ จังว่าก็ คาดว่างัวก็สิสมบูรณ์ดีนะครับเพราะว่ามี ส่วนนี้ก็เสริมห้ำไปแน่เสริมหัวอาหารไปแน่นะครับ ข้างบนพุ่นก็เป็นเนินปลูกหญ้าไว้นะครับสี่ไร่ โอ้ยไถไปไกลๆพุ่นครับ ต้นโน้นนี่ก็สิเป็นเนินหญ้าไว้เลี้ยงหน้าฝน บรรยากาศก็ดีอยู่ครับยามแลง อันนั้นก็ปลูกเนเปียไว้ครับ เนเปียไว้ สิสะท้อนแสงจักหน่อย เทิงขึ้นไปติด พุ่นแล้วครับเลย เนเปียไปก็สิเป็นหญ้าหวาน เนเปียแคะนะครับ ส่วนนี้ก็ มื้ออื่นก็สิยกเสา เฮ็ดคอกใหม่รองรองรับงัวท้องแล้วก็ถือว่าเป็นการขยายไปในตัว ขยายไปในตัว นั่นครับไกลๆนั่นคือคือ เอ่อปลูกหญ้าไว้ ตี ครับ ต้นสี่ไร่ครับสี่ไร่ก็ว่า ครับ ติดสวนยาง เพราะหน้าฝนก็ ก็สิพอได้กินครับบ่บ่อึดได้หญ้า เพราะว่าเราก็ตัด ง่ายสะดวกสบายเรา ไม้นี่ก็ซื้อเพิ่นมาแล้วครับนี่ เจ้าของบ่ได้ปลูกไว้ มันไปสามพันกว่าบาทก็ถือว่า มันก็บ่เสียเวลาเรามาตัดมาหยัง มาใส่ได้เลย อันนั้นเด็กเลี้ยงงัวเด้อครับ <laughs> บรรยากาศสวนมะม่วงครับ อันนี้ก็กองฟางกองเฟืองไว้ได้เก็บ เฟืองไว้กินหน้าแล้ง เสริมให้มันเพราะมัน ได้มีแนวกิน นะครับ อันนี้ก็เป็นคอกไก่เลี้ยงไก่ชนนำครับ ก็ เมื่อวานก็เพิ่งไปชนมา เอาส่ำนี้ก่อนครับ